ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามใน Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KMM-TH กันแล้วค่ะสำหรับใครคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ค่ะ บริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะ อ่านดูได้เลยนะคะ ตรงการอันไหนก็สามารถเลือกกันไปได้เลยค่ะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะ เปิดโปรไฟล์ของเราขึ้นมาเลยค่ะ แล้วกดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่ปริมาณค่ะ วันนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งร้อย คนนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้เข้ามาใช้ใหม่นะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยค่ะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด ห้า ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำหนึ่งบาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปก็รับโบนัสเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลยค่ะ สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ช่องทางต่อไปค่ะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของเราจนเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะก็นำสลิปของเรามาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้นะ อันต่อไปค่ะจะเป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ ก็สามารถดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet เสร็จสิ้นตามนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็นำลิงก์นะคะจากแอปอั่งเปา Wallet ค่ะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะอันต่อมาค่ะจะเป็นชิลเพย์ค่ะ ก็เติมขั้นต่ำ ยี่สิบ บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง มาเติม ห้าพัน บาทขึ้นไปก็รับโบนัสเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยนะ อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆก็มีตามนี้นะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะเราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะแล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะส่วนขวามือตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะไปดูเมนูต่อไปค่ะไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานะค่ะออเดอร์ของเรานะคะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังประมวลผลอยู่นั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยค่ะเราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อนะคะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปค่ะแจ้งปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ใส่ข้อความนะคะหรือต้องการใส่รูปภาพค่ะก็สามารถคลิกแท็กไฟล์ตรงนี้แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะแล้วกดส่งตัวตรงนี้นะคะเมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะแล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะหากเพื่อนของเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะก็ได้เยอะอยู่นะค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะไปดูยอดผู้ติดตามของเรากันเนาะ ตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามอยู่ตรงนี้นะก็มีอยู่แปดสิบสามคนนะคะข้างล่างตรงนี้นะเดี๋ยวเราก็จะขอรีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะยอด follow ของเราค่ะจากเมื่อกี้มีแค่แปดสิบสามคนเนาะก็ขึ้นมาเป็นสองร้อยแปดสิบห้าคนกันเลยค่ะก็ถือว่าดำเนินการไวมากๆเลยเนาะและสั่งซื้อไปยังไม่ถึงห้านาทีเลยนะคะก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วนะแทบจะไม่ต้องรออะไรกันมากเลยนะคะแต่เมื่อกี้เนาะเราเพิ่มไปแค่หนึ่งร้อยนะคะแต่ขึ้นมาเป็นสองร้อยเลยเนาะก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะทางเว็บไซต์เขาก็ใจดีมากๆเลยค่ะเขาก็ชอบแถมยอดให้เราอยู่เรื่อยๆเลยนะคะและทั้งหมดนี้นะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะก็ลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยค่ะหากวันนี้ผู้ผิดประการใดไปหรือมีเสียงรบกวนเนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ